สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวลัคนาและชาวราศีพฤษภนะคะ เข้าสู่ Cafe Horo ค่ะ อ่านดวงการงานดวงการเงินค่ะ ประจำช่วงเดือนธันวาคม 2568 นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าการงานการเงินในช่วงเดือนนี้เป็นยังไงบ้างนะ ก่อนอื่นก็มาเริ่มกันที่หน้าไพ่การงานก่อนนะคะ ไพ่ที่พี่หมอหยิบเอาไว้ให้ชาวลัคนาราศีพฤษภได้แล้วนะคะ ก็จะมีไพ่ Temperance ค่ะ 9 ถ้วย Lover 6 ดาบ The Star 10 ดาบ 10 ไม้ 3 ถ้วย King ดาบ แล้วก็ไพ่เด็กไม้นะคะ โอเคค่ะ มาดูกันที่ภาพรวมๆก่อนเนาะในเรื่องของการงานนะ เดือนนี้ถือว่ามันมีจังหวะ บางต้องบอกว่าบางช่วงค่ะ โดยเฉพาะช่วงต้นเดือน พี่หมอมองว่ามันมีจังหวะที่ค่อนข้างลงตัว มีคนเข้ามาช่วยทำให้หน้าที่การงานหรือว่าตัวงานที่ชาวลัคนาราศีพฤษภรับผิดชอบเนี่ย มันดูเข้าที่เข้าทางนะคะ สิ่งที่ชาวลัคนาราศีพฤษภทำมาเรื่อยๆ มันก็จะเริ่มส่งผลดีทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ย มีความสุขนะมีความสำเร็จ กับหน้าที่การงานของตัวเองค่อนข้างมากค่ะ แต่ว่าเดือนนี้เนี่ยก็มองว่ามีเกณฑ์สำคัญนะคะ เกี่ยวกับการตัดสินใจครั้งใหญ่ในเรื่องของงานที่มันส่งผลต่ออนาคตค่ะ เป็นการตัดสินใจที่มันจะต้องเลือก ด้วยหัวใจเลยอะ <laughs> รู้สึกแบบนั้นนะจากไพ่ The Lover นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะเป็นการก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากค่ะ มันมีนะ อย่างที่บอกว่ามันมีหลายช่วงหลายจังหวะบางช่วงเวลารู้สึกว่ามันมีความยากลำบากเกิดขึ้น หลายๆคนจะรู้สึกอึดอัด หรือว่ามันมีความ challenge บางอย่างมีอุปสรรคบางอย่างเกิดขึ้นในเรื่องของการงานนะคะ เท่าที่พี่หมอเห็นเนี่ย ก็มองว่า งานเยอะก็ได้ งานมันเยอะ งานมันเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลายคนอาจจะต้อง อดทนนิดนึงในช่วงนั้น ช่วงที่เห็นกลางเดือนนะประมาณช่วงกลางเดือนนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยก็จะมี ความแบบ ความเครียดหรือว่ามีความรู้สึกเหนื่อย บางคนเนี่ยถึงขนาดแบบ ไม่เอาแล้วถอดใจแล้ว แต่ก็อยากจะให้ทุกคนอดทนก่อน เพราะสุดท้ายมองว่ามันจะประสบความสำเร็จน่ะ ไอความเป็นอุปสรรคต่างๆ มันจะผ่านพ้นไป แต่ว่าต้องอดทนรอนิดนึง ให้มันผ่านพ้นช่วงประมาณกลางเดือนไปก่อนนะคะ เหมือนมันแบ่งเป็น part เลยในเดือนนี้นะ ทีนี้เรามาลองมอง แยกไปนะคะ เริ่มจากคนที่เป็นอาชีพทำเป็นพนักงานประจำก่อนนะ part แรกที่พี่หมอชอบอ่านนะคะ พนักงานประจำเดือนนี้ถือว่าโดยรวมนะ ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ แต่ก็ต้องมีเรื่องที่ต้องระวังบ้างนะคะ ช่วงต้นเดือนนะ อย่างที่พูดไปทั้งหมดเมื่อกี้เลยนะ ช่วงต้นเดือนเนี่ยมองว่าในเรื่องของงานค่อนข้างราบรื่น มันจะมีความเครียดเข้ามาเนี่ย มีความเครียดหรือมีงานเยอะหน่อยในช่วงประมาณกลางเดือนนะหลายสิ่งไม่ใช่หลายสิ่งขออภัยค่ะหลายๆคนต้องรับผิดชอบหลายสิ่งหลายอย่างพร้อมกันนะชาวลัคนาราศีพฤษภเหมือนกับมันมีความรับผิดชอบอยู่ตรงนั้นเยอะต้องแบกเยอะเป็นเดอะแบกอยู่คนเดียวอะไรประมาณนี้ในช่วงประมาณกลางเดือนนะคะแต่ก็ สุดท้ายเนี่ยมองว่าชาวลัคนา ราศีพฤษภจะสามารถ จัดการสามารถแก้ไขให้มันผ่านพ้นไปได้อีกหนึ่งสิ่งที่ต้องระวังในเดือนนี้มองว่าเป็นเรื่องของความขัดแย้งเป็นเรื่องของการสื่อสารโดยเฉพาะกับผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าอะไรประมาณนั้นนะ ให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะแต่ถ้ากับเพื่อนร่วมงานหรือใครที่ทำงานเป็นทีมนี่ยังค่อนข้างดีอยู่นะทีมดีได้ทีมดีมีทีมเวิร์กดีมีคนเก่งอยู่ในทีมอะไรประมาณนั้นนะคะแล้วก็ช่วงประมาณปลายเดือนเนี่ยชาวลัคนาราศีพฤษภจะมีข่าวดีบางอย่างเกิดขึ้นในเรื่องของการงาน ทีนี้ ถ้าเป็นคนที่ทำอาชีพอิสระฟรีแลนซ์นะคะ สิ่งที่พี่หมอมองว่ามันโดดเด่นในเดือนนี้ก็จะเป็นเรื่องของการทำงานร่วมกันกับ partner การดีลงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่อนข้างดีค่ะอยู่ในเกณฑ์ดีมีความสัมพันธ์ที่ดีเจรจาติดต่อประสานงานอะไรออกมาแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะแต่ว่าก็จะมีเรื่องที่ต้องระวังนะหลายคนรู้สึกว่ารับงานมาเยอะมากหลักๆเลยคืองานเยอะบางคนมี deadline ต้องเสร็จให้ทันภายในอันนู้นอันนี้นะมันดูมีแรงกดดันเหมือนดูมีความแบบ เครียดในบางช่วงจังหวะได้เพราะฉะนั้นพยายาม balance จัดการนะคะงานที่รับมาให้ดีนะแล้วก็พี่หมอแอบเห็น energy บางคนด้วยเช่นกันนะมันจะมีช่วงที่แบบ chill ช่วงที่ chill พอ chill ไป chill มาเฮ้ยไม่ได้แล้วงานลนแบบไฟลนก้นมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พยายาม balance ในเรื่องของเวลาให้ดีเพราะเดือนนี้เห็นหลายคนรับงานมาเยอะมากๆนะสายฟรีแลนซ์นะคะแล้วก็ข้อดีอีกหนึ่งข้อคือเดือนนี้จะมีโอกาสได้จับโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะหรือมีการเซ็นสัญญาด้วยนะถึงคุณจะเป็นฟรีแลนซ์ก็เซ็นได้ค่ะเป็นการเซ็นสัญญาผูกขาดกันระยะยาวได้ร่วมงานกันเป็นโปรเจกต์ใหม่อะไรทำนองนั้นก็อันนี้เป็นสัญญาณที่ดีแต่ก็อย่างที่บอกนะพยายามดูจัดการลำดับความสำคัญ balance ให้ดีนะคะอันนี้สำคัญรู้สึกว่าช่วงเดือนนี้หลายคน มีสิ่งที่จะต้องแบบบริหารจัดการกันค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะในเรื่องของเวลานะต่อมาสำหรับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการนะคะ ต้องบอกว่า พฤษภเดือนนี้ถ้าเป็นสายนี้ โหต้องใช้ความสามารถทั้งหมดที่คุณมีเลยหยิบมันออกมาในการบริหาร ธุรกิจของตัวเองในการจัดการธุรกิจของตัวเองคุณต้องใช้ความฉลาดใช้วิสัยทัศน์ต้องมองการไกลอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะเอามาจัดการกับสถานการณ์ต่างๆในเดือนนี้คือมองว่ามันจะมีเหตุการณ์หรือมีสถานการณ์ในที่ชาวลัคนาราศีพฤษภต้องใช้สติอะใช้สติใช้ปัญญาใช้ความฉลาดใช้วิสัยทัศน์ใช้มุมมองอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช้ตรรกะเหตุผล ในการแก้ไขปัญหาไพ่เขาบอกว่าอย่าปล่อยให้ปัญหาเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันกลายมาเป็นเรื่องใหญ่อารมณ์เหมือนแบบถ้ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาจุดเริ่มต้นมันนิดเดียวคุณต้องรีบแก้ไขอะ อย่าปล่อยให้มันลุกลามบานปลายไม่งั้นคุณจะยิ่งเครียดนะคะแล้วก็เดือนนี้มีเกณฑ์ของการตัดสินใจเรื่องความร่วมมือหรือการขยายธุรกิจค่ะซึ่งไพ่ก็บอกอีกว่าชาวลัคนาราศีพฤษภจะต้องตัดสินใจอย่างดีตัดสินใจอย่างฉลาดค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจนะคะประมาณนี้ค่ะปลายเดือนหลายๆคนมีโอกาสในการเริ่มลงทุนหรือมีการขยับขยายตลาด ทิศทางมีเขาเรียกว่า พี่หมอไม่ได้มองว่าธุรกิจมันเติบโตนะแต่ไม่ได้มองว่ามันถอยหลังนะคะแค่รู้สึกว่าเดือนนี้มันยังไม่ใช่แนวนั้นแต่มันจะเป็นแนวแบบขยายก่อนทดลองขยายลองตลาดใหม่ซึ่งมันยังไม่ได้การันตีแหละถ้าให้พูดตรงๆว่ามันก็ยังไม่ได้การันตีว่ามันจะเติบโตได้ไหมแต่เท่าที่เห็น แนวโน้มหรือว่าไอตัวเส้นทางที่ชาวพฤษภจะขยายไปตลาดที่จะขยายไปสินค้าที่จะขยายไปอะไรอย่างเงี้ยมันมีแนวโน้มที่เติบโตได้ แต่ว่าเดือนนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นก่อนนะคะประมาณนั้นส่วน part สุดท้ายนะคะก็คือคนที่กำลังว่างงานคนที่ตกงานหรือมองหางานใหม่เดือนนี้มองว่ามีความหวังกลับมากับเขาแล้วนะคะไพ่ The Star งานที่สมัครเอาไว้เนี่ยก็เริ่มมีความคืบหน้านะคะหลายคนเลยเนี่ยก็จะได้งานใหม่เลยแหละในช่วงเดือนนี้นะ มองว่าเป็นงานที่ค่อนข้างท้าทายศักยภาพชาวลัคนาราศีพฤษภพอสมควรนะคะหากใครถูกเรียกไปสัมภาษณ์ก่อนนะยังไม่ได้การันตีว่าแบบเอ้ยจะได้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยพี่หมอก็มองว่า ในตอนที่ไปสัมอ่ะอยากจะให้ทุกคนเนี่ย มั่นใจในตัวเองแล้วก็พยายามโชว์ศักยภาพหรือว่าเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองอะค่ะ แล้วมันจะแบบแทบ confirm หรือการันตีเลยว่าคุณได้งานนั้น อันนี้คือสิ่งที่มองเห็นนะคือมันเห็นอยู่เพียงแต่ว่ามันมีคนที่ดูแบบไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองอยู่ในไพ่พี่หมอด้วยค่ะดูมีความกังวลอะไรอย่างเงี้ยค่ะไพ่เขาแนะนำว่าอย่าเป็นแบบนั้นอย่าไปโชว์อะไรแบบนั้นจริงๆคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนเก่งแหละแต่บางคนอาจจะแบบตกงานมานานเนาะหามานานแล้วไม่ได้สักทีพอมันมีเข้ามามันเกร็งไปหมดมันกดดันมันเครียดอะไรเงี้ยก็อยากจะให้พยายามสบายๆชิลๆแต่โชว์ความเก่งโชว์ความรู้โชว์ความสามารถมั่นใจในตัวเองแล้วเดี๋ยวทุกอย่างจะออกมาดีเปอร์เซ็นต์ของการได้งานเนี่ยค่อนข้างสูงหรือบางคนก็อาจจะได้มาในลักษณะของการแบบโอเครับมาแต่ว่ามาทดลองงานก่อนนะอย่างน้อยๆก็ไปทดลองก่อนอย่าเพิ่งไปคิดว่า ทดลองงานแล้วมันก็ยังไม่มีอะไรการันตีเลยแต่ในขณะที่คุณเข้าไปทดลองงานเนี่ยคุณทำให้เต็มที่มันมีคนที่จับตาดูคุณอยู่ถ้าคุณทำเต็มที่แล้วเดี๋ยวโอกาสที่ดีจะเกิดขึ้นแน่นอนนะคะประมาณนี้นะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูการเงินกันบ้างนะมาหงายไพ่การเงินของชาวพฤษภดูกันดีกว่าว่าในเดือนธันวาเป็นยังไงบ้างนะคะ ไพ่ที่ได้มี The World ค่ะ7ดาบ1เหรียญ6ไม้โอเค4ไม้โอ้ The Millionaire โอ้โห Queen เหรียญดีนะ2ใบเนี้ย The Moon Death แล้วก็5ถ้วยแต่ว่ามี5ถ้วยเนาะ จริงๆถือว่าเดือนเนี้ย ดีเลยอะส่วนตัวมันมีทั้ง Queen เหรียญทั้ง The Millionaire 1เหรียญ4ไม้พี่หมอมองว่าถ้าเอาภาพรวมก่อนอะการเงินถือว่ามั่นคงมั่นคงเลยค่ะแทบจะแบบ ไม่มีอะไรให้ต้องกังวลมากแต่มีนะไม่ใช่ว่าไม่มีนะ <laughs> มีนะคะ เอาเป็นว่าการเงินอยู่ในจุดที่มั่นคงมากๆหลายคนแบบจุดสูงสุดไม่เคยมีเงินขนาดนี้มาก่อนเนี่ยเดือนนี้ชาวพฤษภหลายคนมีความรู้สึกนั้น ไม่ได้จับเงินแบบนี้มันนานแล้วอะไรแบบนั้นก็ได้นะคะคือการเงินเนี่ย ถือว่าดีเลยแต่ว่าเขาก็เตือนนิดนึงอ่ะก็คือ มันมีเรื่องของการได้เงินมาแบบ จะบอกไงดีอ่ะ มันดูมีเล่ห์เหลี่ยมไป เอาง่ายๆพี่ให้ถ้าให้พูดตรงๆเราจะได้เข้าใจกันง่ายๆ ให้ระวังใครทำอะไรที่มันเป็นเทาๆใครทำอะไรที่มันลับๆมีลับลมคมในมีใต้ตรงใต้โต๊ะอะไรเงี้ยหรือการได้เงินมาแบบไม่ค่อยสุจริตหรือว่ามีเล่ห์เหลี่ยมคดโกงอะไรเนี่ย มันจะมีปัญหาภายหลังถ้าเป็นกรณีนี้ แต่ถ้าเงินที่คุณได้มามันสุจริตเดี๋ยวคุณรอฟัง part รายรับได้เลยนะคะเอ้ยไม่ใช่ part รายจ่ายมันจะไปออกตรงนั้นแทนถ้าคุณมั่นใจฉันไม่ได้ทำอะไรผิดเลยไม่ต้องกังวลแต่ถ้าเกิดว่า คุณมีเกณฑ์นั้นอยู่อันนี้ก็ต้องพูดตรงๆว่า มันคือเงินร้อนอ่ะมันก็อาจจะอยู่กับเราได้ไม่นานหรืออาจจะมีปัญหาตามมาภายหลังนะคะแต่สุดท้ายเดี๋ยวก็จะมีเงินอื่นเข้ามาอีกอ่ะ มีเงินอื่นเข้ามาอีกอยู่ดีที่พี่หมอเห็นนะมีเงินก้อนใหม่เข้ามาแบบไม่ได้คาดฝันหลายคนจะมีโอกาสในเรื่องของการลงทุนบางอย่างด้วยในช่วงเดือนนี้นะคะเราลองมองแบบเจาะลึกลงไปใน part รายรับก่อนนะ รายรับนะคะถือว่ามีเข้ามาอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีเข้ามาดีมากแต่อย่างที่พูดอะถ้ามันมาแบบจากการคดโกงหรือมีลับลมคมในอะไรใดๆเนี่ยคุณอาจจะชวดเงินก้อนนั้น แต่ถ้าคุณเล่นกันถูก ถูกเขาเรียกว่าอะไรอะถูกกฎถูกกติกา เดี๋ยวคุณได้ใหม่ และเผลอๆได้มาเยอะกว่าเดิม อารมณ์มันประมาณนี้นะคะ แล้วก็มันจะมี part ที่แบบ5ถ้วยนะพี่หมอจะนึกถึงอีกกรณีหนึ่งก็คือ อย่างบางคนเป็นฟรีแลนซ์แล้วกันเนาะเหมือนคุณ เรามองกลับไปที่ไพ่การงานจำได้ไหมว่าการงานมันขึ้นเรื่องงานเข้าเยอะมากมีงานเยอะมากมีเรื่องให้คุณได้ทำเยอะมากมันก็จะมีเกณฑ์ที่ว่าคุณไปโฟกัส งานบางงานเหมือนคุณมุ่งเป้าพุ่งเป้าไปที่งานนั้นน่ะแต่งานนั้นมันอาจจะทำเงินให้คุณได้ไม่ดีแต่จริงๆมันมีงานอื่นที่ดีกว่ารออยู่อันนี้อาจจะต้องระมัดระวังในการรับงานละกันนะคะมองแบบนั้นพูดง่ายๆก็คือมันมีเกณฑ์ที่แบบว่าเราไปโฟกัสแหล่งรายได้ที่มันผิดอ่ะผิดทางผิดคนผิดบริษัทผิดองค์กรผิดทางอ่ะแต่จริงๆมันมีอีกทางนึงรอเราอยู่นะคะหรือจะคิดแบบเห็นภาพเลยก็ได้นะบางคนคาดหวัง เรื่องโชคลาภอย่างเงี้ยซึ่งมันผิดทางอยู่อย่าไปหวังแต่ถ้าคุณใช้ skill ส่วนตัวใช้ทักษะใช้ความรู้ความสามารถมาหาเงินคุณไม่หวังโชคลาภคุณไม่เสี่ยงโชคคุณได้ตังค์เห็นปะเนี่ยมันจะเป็น energy นี้สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภใน part รายรับคือมันจะมีจุดเตือนอยู่เล็กน้อยนะคะพยายามโฟกัสอะไรที่มันเป็นจริงอะพูดง่ายๆนะแล้วก็ ขออภัยนะคะนอกเหนือจากในเรื่องของรายรับปกติที่เรามองเห็นว่ามันเข้าอย่างดีแล้วเนี่ยเดือนนี้พี่หมอมองว่าหลายคนเนี่ยมีเกณฑ์ของการได้ของขวัญหรือว่าของที่มันค่อนข้างมีมูลค่าหลายคนมีเกณฑ์เรื่องของโบนัส มีนะสวัสดิการค่าคอม OT ต่างๆเบี้ยขยันแต่ได้มาแบบไม่คาดคิด เป็นถ้าจะเสี่ยงโชคนะมาเสี่ยงกับการทำงานทำไปแบบไม่รู้หรอกได้อะไรกลับมาแต่จริงๆเราได้ดีกว่าไปเสี่ยงแบบ นั้นแหละ <laughs> ดีกว่าไปเสี่ยงแบบนั้นเข้าใจใช่ไหม อารมณ์ประมาณนั้นนะคะพูดง่ายๆคือเงินเนี่ยมันเข้ามาจากความขยัน การที่คุณขยันการที่คุณทำไม่หยุดนั่นแหละแต่มันส่งผลให้เดือนนี้มีเงินเข้ามานะต่อมารายจ่ายค่ะ รายจ่ายเดือนนี้เป็นรายจ่ายส่วนใหญ่ก่อนอะโฟกัสไปที่รายจ่ายที่ จ่ายเพื่อความมั่นคงในระยะยาวใช้จ่ายเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยการสร้างฐานะต่างๆหลายคนมีเกณฑ์ซื้อบ้านหลายคนมีเกณฑ์รีโนเวทตกแต่งต่อเติมบ้านหลายคนมีเกณฑ์เกี่ยวกับ ตัวบ้านอะที่ดินอสังหา นะคะมีโอกาสลงทุนกับอะไรแบบนี้แล้วก็มีเกณฑ์เสียเงินเกี่ยวกับการเดินทางค่อนข้างเยอะนะคะในเดือนนี้นะ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องก็คือ เกี่ยวกับสุขภาพค่ะที่พี่หมอเห็นนะการใช้จ่ายเกี่ยวกับสุขภาพทีนี้ในส่วนรายจ่ายจะมีอยู่หนึ่งตัวที่อยากให้ระวังก็คือเกณฑ์การ ถูกหลอกถูกโกงหรือว่าถ้าเกิดคุณมีหุ้นส่วน ก็พยายามดูให้ดีก่อนพิจารณาข้อสัญญาต่างๆให้ดีก่อนว่ามันโอเคไหมพี่หมอมองว่าเขาไม่ได้มันไม่ถึงกับโกงแบบไม่ได้เลยอะแต่มองว่ามันอาจจะแบบ ได้ไม่เหมือนกับที่เราคาดหวัง เราจ่ายไปเราหวังว่าเราจะได้อันนี้กลับมาแต่มองว่ามันอาจจะได้กลับมาไม่ตรงกับที่เราคาดหวังนะคะอันนี้มองว่ามันเป็นรายจ่ายที่แบบเสียโดยใช่เหตุอะแต่ ชาวลัคนาราศีพฤษภถ้าคุณมีการจัดการถ้าคุณมีการระมัดระวังมีการวางแผนที่ดีคุณเอาตัวรอดได้นะเกณฑ์นี้นะไม่ได้ขนาดนั้นนะคะทีนี้ ในเรื่องของ โชคลาภก็อย่างที่บอกว่าโชคลาภเดือนนี้มันจะยังไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของการเสี่ยงโชคเพราะฉะนั้นพยายามปัดตกมันไปหน่อยแล้วกันเนาะแต่ถ้าเป็นโชคจากการที่คุณทำงานใดๆอันนี้มีนะคะหรือ ใครที่เดือดร้อนมีปัญหาทางการเงินพี่หมอมองว่าเดือนนี้มีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆทางการเงินมาให้หยิบยื่นความช่วยเหลือมาให้หรือคุณมีแหล่งทุนน่ะอันนี้คือสิ่งที่เห็นนะคะ ก็ถือว่าเดือนธันวาเนี่ยเป็นเดือนที่ชาวลัคนาราศีพฤษภ ไม่สำหรับพี่หมอไม่ใช่เดือนที่แย่ไม่ใช่เลยแต่ว่าโอเคมันก็อาจจะมีบางช่วงอย่างในเรื่องของการงานเนี่ย พฤษภอาจจะเครียดหน่อยกดดันหน่อยนะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วถือว่ายังเป็นเดือนที่มีโอกาสดีๆเข้ามา มีเรื่องดีๆเข้ามาให้ได้ชื่นใจ ส่วนการเงินก็พยายามระมัดระวังจัดการรอบคอบทุกอย่างมันก็จะผ่านพ้นไปได้เป็นเดือนปิดท้ายที่ ค่อนข้างดีเดือนหนึ่งนะอาจจะไม่ได้ดีเลิศหรอกแต่ว่าก็ดีอ่ะมันไม่ได้แย่มากนะคะประมาณนั้นอันนี้ก็คือไพ่สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภในเรื่องของการงานการเงินนะคะ ยังไงก็อยากฝากให้ทุกคนรอฟังความรักความสัมพันธ์ด้วยนะคะเดี๋ยวออกมาตามๆกันเนี่ยแหละแล้วก็ในเดือนธันวาเดี๋ยวจะมีคลิปนะคะไตรมาสแรกของปี69และคลิปภาพรวมกว้างๆฝากทุกคนให้รอติดตามกันด้วยนะคะเอาไว้มาเจอกันใหม่นะคะชาวลัคนาราศีพฤษภสวัสดีค่ะ